รายการนี้สร้างขึ้นเพื่อเผยแผ่เรื่องราวเกี่ยวกับบุญบารมีความเชื่อความศรัทธาอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์และความลี้ลับที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์จริงทุกประการมิได้มีเจตนาลบหลู่แต่อย่างใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง บุญบารมี ความเชื่อ ความศรัทธา อิทธิฤทธิ์ ปาฏิหาริย์ และความลี้ลับ
ฉันอยากให้คนนี้นะครับ
ปีเลยครับ
ปีอะไรนะ
ปีฉลูครับ
ฉลู
เอา หมา
หมา
กับ วัวเป็น <coughs> ไป ทำ นะ จอฉลู
หมายถึงว่า
ปีครับจอกับฉลูไปทำ
จอฉลู
ให้คนเกิดปีจอกับคนเกิดปีฉลูไปทำสองคนแค่นี้
ไปทำร่วมกัน
เพศชาย
คนอื่นไม่ต้องไป
ผู้ชาย
อ๋อ
สามีแล้วก็ผู้ชาย ผู้ชาย แผนที่
แผนที่ วันปฏิทิน จับมวย
เดือน10เดือน
ยาวไหมครับ
พฤศจิกา พฤศจิกา เดือนพฤศจิกา
เกาหวย จับหวยจับหวย
3 พฤศจิกา ถอน ที่ออก3 พฤศจิกานะครับ
เอา
เอาหมูไป เผา แล
อังห้วย
อังหวย
ขับ
ขับออก
ออกขับออก
ให้ หมด
กวงผ่านเวลา
แพะ
เวลาแพะ
เวลาแพะ ไม่ เอาใหม่
เปิด
บ่ายโมงถึงบ่ายสามโมงใช่ไหม
บ่ายโมง 13 นาฬิกาถึง15 นาฬิกาค่ะ
17 พฤศจิกา
เวลา
จึง
7 วัน
ชื่อว่าโง่
แพะ
เวลาแพะเหมือนกัน
เวลาแพะ
ตอนบ่ายโมงถึงบ่ายสามโมง
ซาแซ วัน แรก
แรก
ตั้ง ใน สุสาน สอง ตั้ง ไหว้ สุสาน เจียปี
ถอน
ด้วย เกาะก้อน
ใช่
ค้อน
ค้อน
ทอง
ทอง สุด
ใช่
สาดน้ำมนต์ ให้ ทั่ว เผาหู
ใส่
ไล่ ไอเย็น ให้ หมด ทำ พร้อม กัน ทั้ง สองที่ ผิด ให้
มา
หมากำ
ท
หมาทำ ที่ จะ ย้าย ให้ อีกคน ทำ
ำ
เหมือนกัน ทั้ง สอง วัน ต่อมา ตั้ง ซาแซ2ชุด1ชุด ในสุสาน ใหม่ และ จึง ให้ ตรง
เวลา
และ ปิด จึง ตั้ง ไหว้
ซาแซ
ซาแซ
ที่
ปีที่เกียรติปี
ที่เกิดปี
อีก หน จบ
โคค่ะวันที่13พฤศจิกาให้ถอนเอาฮูไปเผาแลอ่างหวย ขับออกให้หมดเวลาแพ้17พฤศจิกายนถึงเวลาแพ้เหมือนกันค่ะซาแซวันแรกตั้งไหว้นายสุสานแล้วก็ตั้งที่สุสาน เสียปีถอดถ้วยค้อนทองสาดน้ำมนต์ ให้ทั่วเผาฮูไล่ไอเย็นให้หมดอากงค่ะ ที่จะทำใหม่ค่ะอยู่ที่เดียวกันคะที่หรืออยู่คนละที่
อยู่คนละที่ครับ ที่เก่าที่อยู่กาฬสินธุ์ที่ใหม่เนี่ยอยู่ขอนแก่น
อ๋อที่ใหม่ให้หลานทำที่เก่าให้
หมา
หมา
มาให้
พี่โจ
ที่เก่าอ๋อที่กาฬสินธุ์ให้ลูกชายไปทำน้องชายไปทำ
ใช่ แล้วก็เอากระดูกจะไปเอามาไหว้ที่ไหนคะ
คือกระดูกเจ้าของแม่กับของเตี่ยมาไว้ด้วยกันที่ขอนแก่น
อ๋อแล้วก็ค่อยเอามาฝากใหม่ขอนแก่น
แล้วก็เอากระดูกกันเก่านี้กลับไปคืนใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืม
อากงครับแล้วถ้าขุดออกมาก่อนเนี่ย แล้วจะไปฝังแล้วระยะเวลาตรงนั้นจะเก็บไว้ที่ไหนครับ
ตั้ง วัด
ตั้งวัด
อ๋อไปที่วัด
ฝากไว้ที่วัดก่อน
มันไม่ใช่การขุดคือมันเป็นธาตุไงฮะ
ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่
นั่นแหละค่ะก็
เอา
เอาออก
ทุบป้าย
ทุบออก
มาครับ
ที่ธาตุนะคะ
อ่ะ อืม
ป้ายเสร็จแล้วก็เอาฝากไว้ที่วัดนั่นก่อน
อืม
เอาออกมาจากโกศอะค่ะ
ครับผม
แล้วก็เอาไว้ที่วัดก่อน
ครับผมเข้าใจ
ค่ะทั้งสอ
สองที่อ่า
งที่ค่ะ ก็จะเดินทางสวนกันอันนึงเอามาอันนึงเอากลับไปคืนค่ะแล้ววันที่17พฤศจิกาก็ค่อยเอาใส่ข้างในแล้วก็ปิดป้ายแล้วก็ค่อยตั้งไหว้ของ
ครับผม อืม อืม
จึง
จึง ให้
ตรงเวลาคือเอากระดูกเข้าฝังในธาตุให้ตรงเวลาเดี๋ยว
ตรง
ตรงเวลาที่กำหนดไว้ครับผม
จะแจ้งอีกทีนึง ใช่ค่ะ มีอย่างอื่นไหมคะโก
สำคัญ สำคัญคือเวลา
เวลา
เวลา
คือสำคัญ
ผม
หุ
อาโกค่ะแล้วคนอื่นไปร่วมได้ไหมคะหรือให้ไปแค่นี้
ไม่ คือคนอยู่ข้างนอกแล้วให้คนนั้นไปฟังพาไปด้วยได้
ไปแค่นี้คือไปคนเดียว
ไปถึง
อ๋อ
เข้าใจ
หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง
นี่คือชุด ส่งไปตี กิ่งเดียวทั้งหมดใช่ไหมคะพี่พร
หนึ่ง หนึ่ง
หนึ่งหมดเลย
พ่อส่งไปข้างนั้นนะคะ ส่งมาหลายครั้ง
หนึ่ง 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 สองใบ แรก ปี หมาเผา ใส่ ยอด ทับทิม สามยอด ส้มโอ สาม ยอด มะตูม สาม ยอด ที่เหลือ เผา ใส่ หลุม ใส่
ใส่
ไล่ ไอเย็น ไม่ แยกออก
อ๋อ อันนี้
สองใบแรก
ตรงนี้ก่อน
อันนี้สองใบแรก
แยกชุดแยกชุด
ค่ะ
ชุด
ชุดที่หนึ่งอันนี้ของชุดที่หนึ่ง
หนึ่ง
ใช่ ส่งไปแรก
สองใบแรก
สองใบแรก
ส่งไปแรก
ทั้งหมด
จะ
เขียน
เขียนชุด
สอง
สอง
อ๋อ
อ๋อชุดนี้ไปชุดแรกทั้งหมด
อ่ะพี่ก๊อฟ
ต่อไป
ค่ะเอาถุงใหญ่ๆ หนุ่มพี่ก๊อฟกดให้
เผา พรม
ขอบคุณ
ที่ เก่า ที่ เลย ที่เคย ฝัง ชุดสาม ห้า ตั้งที่ซาแซ ชุด ไหว้ ผี เมื่อ ตั้ง เสร็จ
ชุด ไหว้ผีที่ตั้งเสร็จ
จบ
อันนี้ชุดที่สอง
คน ทำ ถ้า สวดมนต์ ก่อน ทำ
รักษา
รักษาศีล
3 วัน
3 วัน ก่อน ทำ ยิ่งดี ตอน ย้าย ระวัง หน่อยนะ
เนาะชุดแรก อันนี้ชุดสาม
จบ
อากงครับแล้วเวลาถ้าเกิด
ยะ
ง่าย
ง่าย กว่า ลาย นั้น
อากงครับถามหน่อยถ้าเกิดในงานเวลาของเขาทำคนเดียวลำบากเขาเรียกคนในวัดไปช่วยทำได้ไหมครับ
ได้
ได้
แต่ห้ามพวกญาติๆไป
อย่า เอา สายเลือด
สายเลือด
ไป
เสี่ยง
เสี่ยง
ครับ เอาพวกคนที่อยู่ในวัดเป็นคนไปช่วยทำ
สายเลือด
ลูกหลานเหลนพวกนั้นอย่าไปทำครับ
หรือเอาพวกคนที่อยู่
เอาคนในวัดก็ได้
เอาคนงานคนอื่นไป
ในวัดทำ
คนอื่นไป
ชาว
งานที่อยู่ใน
ทำ
บ้านก็ได้เชิญชาวบ้านไปช่วยก็ได้
วัดพวกสัปเหร่อและพวกนี้กรรมการของวัด
คงขาหนูทวน
คนที่ไม่ใช่ญาติ
หูชุดแรกค่ะสองใบ ให้สองใบแรกให้ปีหมาเผาใส่ยอดทับทิมสามยอดยอดส้มโอสามยอดยอดมะตูมสามยอด พอเอากระดูกมาแล้วที่เหลือก็เผาใส่หลุมใช่ไหมคะ เขียนไว้ก่อนเอากระดูกออกก่อน
ถอน
ถอน
ถอดเอากระดูกออกแล้วค่อยเผาหรือว่าเผาก่อนเผาลง เผาแล้วค่อยเอากระดูกขึ้น
ออกก่อน เอาดูออกก่อน
เอากระดูกออกก่อนแล้วก็เผา
เอาก็ดูออกก่อน
จะ
จะเผา ผีหรือ
ไม่มีความรู้ค่ะกงแล้วก็เผาพรมที่เก่าที่เคยฝังเป็นชุดที่สอง เผาพรมที่เก่าอ๋อก่อนที่จะเอาแม่มาใส่ใหม่ใช่ไหมคะ
ที่เก่า
ที่เก่าก่อนหน้านี้ครับ
เก่าอยู่กาฬสินธุ์
เผาที่เก่าที่กาฬสินธุ์ หนูไม่เข้าใจพี่เขาเข้าใจไหม ชุดที่สองเผาพรมที่เก่าที่เคยฝัง
ใช่
คือก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ
ที่เขาเข้าใจแล้วใช่ไหม
ที่เก่าที่เคยฝัง
ที่อยู่กาฬสินธุ์
ที่กาฬสินธุ์ แล้วจะย้ายมาอยู่ขอนแก่น
อยู่นี่สอง
อันนี้
ชุดหนึ่ง ชุดสอง
อ๋อ
ใช่ไหม
เข้าใจละ
เพราะเราย้าย
ที่จะสลับกันอะ ชุด สาม ชุดสามก็มาอยู่ที่หนึ่ง
สาม มาอยู่ที่หนึ่งที่ว่าที่จะไหว้ที่เอาแม่มาอยู่ที่ขอนแก่น
ใช่ จบนะ
จบแล้วค่ะ
อยากจะ ถามกงว่าภรรยาน่ะช่วงนี้ตั้งปีนี้รู้สึก ป่วยออดๆแบบ เรื่อย
ย้าย จะ จบทุก คน
ครับ
ให้เคลียร์ตรงนี้ครับ
โอ้
ที่
ที่
เกี่ยว
เกี่ยว พัน
โชคดี
โชคดีมาก นะ มัน ทำ
ไม่ใช่มันกำลัง
กำลังจะ ก่อ
เรื่อง
เรื่อง
ครับวันนี้ก็จะดีขึ้นครับ เสร็จเรียบร้อย
แต่เวลาต้องสอบถาม
เดี๋ยวสอบถาม
จบ
พี่มีอะไรสงสัยไหมคะ
ก็ขอพรอากงแล้วกัน คือนี้คือร่างกายไม่แข็งแรงอยากขอ โชคลาภจากกงให้มีทรัพย์เพื่อจะได้
ห้า
อ่า
ทำทาน บริจาคให้ สิ่งสาธารณะ ต่างๆทำบุญเกี่ยวกับ ศาสนาบำรุงศาสนาด้วยขออากงช่วยด้วยครับ
บุญ เกิด แล้ว
สาธุ
จะ ดี ขึ้น ตาม สังขาร จบ
บุญบารมี ความเชื่อ ความศรัทธา อิทธิฤทธิ์ ปาฏิหาริย์ และความลี้ลับ